วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมารับชมวิธีการดูแลรักษาตัวเองสำหรับคนที่เป็นไมเกรนครับ โดยดร.ทรงเดช มโนจินดา ประธานมูลนิธิ ธัมม พุทธะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันครับ
ครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของไมเกรนนะครับ ทุกวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือรัฐวิสาหกิจหรือว่าบริษัทต่างๆเนี่ยก็มีความเครียด กันทั้งนั้น โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานไม่รู้จะตกงานหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า อาหารการกินหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยครอบครัวนะครับทำให้เกิดปัญหาความเครียด ในสังคมนะครับ โดยเฉพาะตัวเราเองที่สำคัญที่สุด ก่อนที่เราจะรักคนอื่นเนี่ยเราต้องรักตัวเองก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเคล็ดลับเรื่องของไมเกรนนะครับ ว่าเราจะดูแลตัวเองไงโดยไม่ต้องพึ่งยานะครับ ส่วนมากคนที่ปวดหัวเป็นไมเกรนส่วนมากจะเป็นระบบของเส้นประสาทนะครับ รอบๆศีรษะเราเนี่ยคือไมเกรนนะครับ เราจะเรียนรู้ลมหายใจลมปราณนะครับ โดยรักษาไมเกรนนะครับ โดยไม่ต้องพึ่งยานะครับ พึ่งหมอเราสามารถดูแลตัวเองได้นะครับ ลองทำตามนะครับ รับรองนะครับ แค่วันสองวันนะครับ ไมเกรนที่เป็นอยู่หายแน่นอนนะครับเดี๋ยวทำตามผม อย่าลืมลมหายใจนะครับ แต่ละท่านะครับ แต่ละโพสเนี่ย เราใช้ประมาณ สามนะครับ ลมหายใจสามลมปราณโอมนะครับ หายใจเข้าลึกๆกั้นไว้แล้วหายใจออกนะครับ เดี๋ยวทำตามนะครับท่าแรกนะครับ เราเอามือซ้ายเนี่ย ไขว้ข้างหลังไว้ มือขวานะครับ จับที่ศีรษะ นะครับ เราจับศีรษะแล้วเรา กดนะครับ เอามือที่ขวาเนี่ยกดศีรษะเข้าไปขนานกับไหล่นะครับ ตัวตรงหลังตรงนะครับ เราหายใจลึกๆสามลมหายใจพร้อมกันนะครับ โอ อันนี้ท่าแรกนะครับ เวลาเราเอาศีรษะขึ้นเนี่ย เราพยายามค่อยๆประคองนะครับ เดี๋ยวมือเราไม่ใช่เป็นข้อนะครับอ่าไม่ใช่เป็นเกลียวนะครับ ประคองขึ้นมานะครับ เราสลับข้างเอามือขวาไขว้หลังไว้ นะครับ แล้วมือซ้ายจับที่ศีรษะ นะครับอ่าข้าง อ่าบนศีรษะนะครับ แล้วกดลงไปให้ขนานนะครับ กับไหล่ซ้ายนะครับ แล้วหายใจลึกๆสามลมหายใจเหมือนท่าเมื่อกี้นะครับ โอ้ เหมือนกันนะครับ ค่อยๆประคองศีรษะขึ้นไป เมื่อกี้เรากดขนานกับลำตัว ทีนี้เรา สลับข้างเหมือนท่าเมื่อกี้นะครับ เรากดลงไป เป็นมุม สี่สิบห้า องศานะครับ ให้ไปทาง ขวานะครับ สี่สิบห้า องศา อันนี้ตั้งฉากนะครับ ตั้งฉาก อันนี้เรากดไป สี่สิบห้า องศานะครับ อันนี้จะได้ประสาทเส้นหลังนะครับ เมื่อกี้ประสาทด้านข้าง ประสาทคอด้านข้าง อันนี้ประสาทหลังสองข้างนะครับ มันจะมีประสาทรอบ รอบอ่าศีรษะเรานะครับ อันนี้เรากดลงไป นะมุม สี่สิบห้า องศากดลงไปเลยครับ หลังตรงนะครับ เราหายใจลึกสามลมหายใจ โอ้ เราค่อยๆประคองศีรษะขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปแล้วสลับข้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ด้านซ้ายเป็นมุม สี่สิบห้า องศากดลงไปนะครับ อันนี้เราได้เส้นประสาทข้างหลังนะครับ ช่วงนี้นะครับ หลังจะตึงคอจะตึงมากนะครับ ค่อยๆประคองขึ้นไปนะครับ อ่ะแล้วอีก ท่าสองท่านะครับ เราเอามือไขว้หลังไว้สองข้าง เรา หันไปทางซ้ายนะครับอ่าสายตามองให้ขนานกับไหล่ซ้ายนะครับ อ่าเราหายใจสามลมหายใจลึกๆพร้อมกันสามลมหายใจนะครับ อู สลับข้างนะครับ ค่อยๆหันสลับข้างนะครับ เมื่อกี้ซ้ายมาขวานะครับ ค่อยๆออกมานะครับ แล้วก้มลงไป เก็บคอนะครับ ถ้าสุดท้ายนะครับ เราเงยคอขึ้นไปนะครับ เราหายใจลึกๆเหมือนกันนะครับ สามลมหายใจนะครับ ค่อยๆลงมาครับ อันนี้เป็น ครบขบวนการนะครับ เรื่องของไมเกรนนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนทำได้ครบจำนวนขบวนท่าจำนวนเซต หรือจำนวนโพสแต่ละท่าเนี่ย รับรองครับ ไมเกรนเนี่ยหายไปใน สาม วันแน่นอนครับ โดยไม่ต้องพึ่งยานะครับ ลองติดตามชมนะครับ เรื่องของวิถี โยคะบำบัดหรือลมปราณบำบัดในช่วงต่อไปครับ ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ดร.ทรงเดช มโนจินดาท่านได้สอนวิธีการรักษาไมเกรนครับ จบไปแล้วนะครับอีกหนึ่งคลิป ผมฝากไว้หน่อยนะครับในช่วงท้ายอย่าลืมนะครับอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ Zero Beta Plus ครับ